พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงวางรากฐานให้กับการพัฒนาประเทศจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆซึ่งเป็นโครงการที่มากด้วยคุณค่าและอำนวยประโยชน์สุขแก่ราษฎร ภาพทรงเคียงคู่ทรงงานยังตราตรึงในหัวใจไทยด้วยทั้งสองพระองค์ทรงสนพระราชฤทัยในการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการพัฒนาประเทศ ทรงปรารถนาจะสร้างงานสร้างรายได้แก่เกษตรกร ให้มีหนทางในการประกอบอาชีพที่หลากหลายมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น น้ำคือชีวิต และจะมีสายน้ำใดเสมอเหมือนสายน้ำพระราชฤทัยในพระมหากษัตริย์แห่งผืนแผ่นดินนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับรู้ถึงปัญหาการขาดแคลนน้ำของราษฎรในแต่ละพื้นที่ พระองค์ได้พระราชทานพระราชดำริให้หาหนทางเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรด้วยความเข้าใจและเข้าถึงเสมอมา
โครงการ SCG 100 ใจ 108 ชุมชน รอดภัยแล้งนะคะ ที่จะลุกขึ้นมามีความสามัคคี แล้วก็มาดูแลตัวเอง มาแก้ปัญหาน้ำแล้งด้วยตัวเอง โดยที่ทางสสน ทางอุทกพัฒน์และทาง SCG เนี่ยร่วมเป็นพี่เลี้ยง เราทำไป 56 ชุมชน ช่วงนี้เนี่ยชาวบ้านก็สามารถที่จะมีน้ำใช้ละ แล้วก็มีการขุดบ่อสามารถที่จะรองรับน้ำที่ตกขึ้นมาในช่วงนี้ได้ทันท่วงทีนะคะ
วิธีการทำเขื่อนใต้ดินหมายถึงเรามีสระแล้ว แต่สระเรามันตื้นเขินนะเราต้องขุดให้ลึกกว่านี้ ถ้าเราขุดทุกแปลงทุกแปลงเนี่ยความชื้นเชื่อมโยงกันได้ แล้วส่วนหนึ่งเราก็ดูทางน้ำที่เราขุดแล้วมันจะมีน้ำมาเติม เราให้ทุกหมู่บ้านวาดแผนที่ทำมือ แล้วก็ให้ GPS ไปจับจุดต่างๆ ที่เป็นปัญหาในหมู่บ้าน จนเอามาประกอบเป็นแผนที่ตำบล เราร่วมกันแก้ได้ทำได้ เราก็บอกเฮ้ยเราทำได้แล้ว เราจัดการตัวเองได้แล้ว นี่คือเรื่องสำคัญครับ เพราะคนตำบลดงขี้เหล็กทำการเกษตรมันต้องมีน้ำถ้าเรามั่นคงทางด้านน้ำแล้ว มันก็ส่งผลให้เขามีรายได้ มีสวัสดิการ แล้วก็มีอาชีพที่มั่นคง จนส่งผล มีแหล่งทุนเกิดขึ้นในตำบลดงขี้เหล็กของเราครับ
ความสุขและรอยยิ้มของเกษตรกร วันนี้ได้สะท้อนถึงความสำเร็จจากการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ มาตั้งแต่ปี 2550 ที่ SCG ได้ร่วมกับชุมชน สร้างฝายชะลอน้ำตามแนวพระราชดำริ เพื่อแก้ปัญหาไฟป่าที่เกิดขึ้นเป็นประจำในพื้นที่รอบโรงงานและชุมชน โดยส่งเสริมให้ชุมชนได้เรียนรู้และสร้างฝายด้วยตนเองทำให้ป่าชุ่มชื้นมีน้ำสะสม และเพื่อสนองพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี SCG ได้ร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชดำริน้ำคือชีวิตอย่างต่อเนื่อง โดยร่วมกับชุมชน บริหารจัดการน้ำ ฟื้นคืนระบบนิเวศ ด้วยการสร้างฝายชะลอน้ำไปแล้วกว่า 91,405 ฝาย 9 สระพวง 5 แก้มลิง จากความร่วมแรงร่วมใจของพลังจิตอาสาภาคส่วนต่างๆ อันเป็นดอกผลแห่งพระมหากรุณาธิคุณ ทรงสร้างสังคมไทยเข้าสู่สังคมแห่งการให้อย่างยั่งยืน
ที่นี่ก็แล้งเหมือนกันน้ำ แต่พอมีคนมาชวนสร้างฝายชะลอน้ำตามแนวพระราชดำริของในหลวง ก็ลองดู ลองสร้างฝายดูการกระบวนการสร้างฝายก็ใช้วัสดุในท้องถิ่น เวลาน้ำหลากออกมา ก็มันก็จะผ่านทางฝายชะลอน้ำเป็นขั้นขั้นขั้นไปนะต้นไม้ที่รอบบริเวณฝายเนี่ยจะสามารถดูดซับน้ำไว้ ทำให้พื้นป่านี้เราเป็นพื้นป่าที่ชุ่มน้ำพอดินชุ่มน้ำแล้วก็เราก็ได้ความอุดมสมบูรณ์ของป่ากลับคืนมา
อีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่ทั้งสองพระองค์ทรงสนพระราชฤทัยคือการดำเนินงานของโครงการสินค้าหัตถกรรมประณีตที่ SCG ได้สนับสนุนให้ชุมชนรอบโรงงานมีรายได้ที่มั่นคงพึ่งพาตนเองด้วยการผลิตสินค้ามูลค่าเพิ่มจากวัตถุดิบและอัตลักษณ์ในท้องถิ่นอาทิ งานหัตถกรรมจากเชือกมัดฟางเหลือทิ้งของชุมชนสระบุรีเครื่องจักสานและสินค้าชุมชนจากจังหวัดต่างๆรวมถึงสินค้าบริการต่างๆกว่า 500 รายการ ได้สร้างหนทางในการประกอบอาชีพให้กับคนในชุมชนอย่างมั่นคง ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและสนพระราชฤทัยในการจัดการทรัพยากรเพื่อนำไปใช้อย่างคุ้มค่าโดยนำวัสดุเหลือใช้เพื่อนำมารีไซเคิลกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้งเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศพระราชกรณียกิจและพระราชจริยวัตรที่งดงามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีล้วนสะท้อนให้ปวงชนชาวไทยได้ประจักษ์ถึงพระมหากรุณาธิคุณและความเอาพระราชฤทัยใส่ในทุกสุขของปวงประสบกนิกรโดยแท้ จึงนับเป็นบุญของปวงชนชาวไทยและประเทศไทยค่ะที่พวกเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ ทุกพระราชกรณียกิจได้ยังประโยชน์สุขให้กับคนไทยและประเทศไทยตลอดระยะเวลาอันยาวนานด้วยพระราชปณิธานมุ่งมั่นในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆเพื่อนำไปสู่ความมั่นคงทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงโดยรวมของประเทศต่อเนื่องอย่างมั่นคงสวัสดีค่ะ